สวัสดีครับทุกคน เกียร์ 5 จะละลายจริงดิ คำถามที่แฟนวันพีซทั่วโลกอยากรู้ที่สุด เมื่อพลังของเทพนิกะต้องมาปะทะกับพลังโจมตีที่อันตรายที่สุดของอาคาอินุ ศึกนี้ใครจะชนะ คลิปนี้มีคำตอบ และหากชอบคลิปนี้หรืออยากสนับสนุนเพิ่มเติม กด Super Thanks ให้เราได้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนครับ เคยได้ยินประโยคที่ว่า ถ้าอาคาอินุเป็นพระเอกวันพีซน่ะเหรอ ป่านนี้จบไปในไม่ถึงปีแล้วมั้ง คำพูดนี้แหละ คือจุดเริ่มต้นของมหากาพย์การถกเถียงที่เผ็ดร้อนที่สุดในหมู่พวกเราชาววันพีซ มันสร้างภาพจำฝังหัวว่าอาคาอินุนั้นแข็งแกร่ง ชนิดที่ว่าสามารถบดขยี้ทุกอย่างที่ขวางหน้าได้อย่างรวดเร็ว จนกลายเป็นตำนานที่ถูกหยิบมาวัดพลังกันอยู่เสมอ แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าเราเจาะลึกลงไปในต้นตอจริง ๆ ของคำพูดนี้ เราจะพบความจริงที่พลิกเกมไปเลยครับ คำพูดนี้มาจากบทสัมภาษณ์ของอาจารย์โอดะกับคุณยาซึทากะ นากาตะ ในนิตยสาร Sound and Recording Magazine ปี สองพันสิบสอง ซึ่งแฟน ๆ ที่เป็นนักสืบตัวยงได้ไปตรวจสอบมาแล้ว และพบว่า หนึ่ง ปีที่อาจารย์โอดะพูดถึงไม่ใช่เวลา หนึ่ง ปีในเนื้อเรื่อง แต่หมายถึงระยะเวลาการตีพิมพ์มังงะ หรือก็คือประมาณ ห้าสิบสอง ตอนเท่านั้น ประโยคต้นฉบับภาษาญี่ปุ่นคือ ดังนั้นเวลาสร้างตัวละครต้องระวังไม่ให้พวกเขาแข็งแกร่งเกินไป ตัวอย่างเช่น ถ้าอาคาอินุเป็นตัวละครหลัก ซีรีส์นี้คงอยู่ไม่ถึงปีหรอก พอเข้าใจบริบทที่แท้จริงแบบนี้แล้ว มุมมองการถกเถียงทั้งหมดก็เปลี่ยนไปทันที คำพูดของอาจารย์โอดะไม่ใช่การบอกว่าพลังต่อสู้ของอาคาอินุเหนือกว่าใครแบบตรงๆ แต่มันคือการอธิบายเรื่องการออกแบบโครงเรื่องต่างหากแหละครับ ประเด็นคือบุคลิกและแนวทางของอาคาอินุที่ยึดมั่นในความยุติธรรมอันสมบูรณ์นั้น มันเด็ดขาด โหดเหี้ยม และมุ่งตรงสู่เป้าหมายเกินไป จนเรื่องราวของเขาจะไม่มีการผจญภัย ไม่มีออกนอกลู่นอกทาง หรือไม่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งทางอารมณ์ ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือหัวใจที่ทำให้การเดินทางของลูฟี่มันยาวนานและน่าติดตามมาได้หลายสิบปี ลองนึกภาพตามนะครับ การเดินทางของลูฟี่เต็มไปด้วยการช่วยเหลือผู้คน ปลดปล่อยดินแดนต่างๆ แล้วก็ปิดท้ายด้วยงานเลี้ยงฉลอง แต่สำหรับอาคาอินุ เขาจะมองข้ามเรื่องพวกนี้ไปทั้งหมด เขาจะไม่ปลดปล่อย แต่จะพิชิต เขาจะไม่ผูกมิตร แต่จะกำจัด ความแตกต่างทางอุดมการณ์นี่แหละครับ คือเหตุผลที่แท้จริงที่ทำให้เรื่องราวของเขาสั้นลง ดังนั้นคำพูดนี้จึงไม่ใช่ข้อสรุปว่าพลังของอาคาอินุเหนือกว่าเกียร์ ห้า ของลูฟี่ แต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นที่จะพาเราไปสู่การวิเคราะห์พลังของสองขั้วอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกวันพีซอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น มาเริ่มกันที่บุรุษแห่งความยุติธรรมอันสมบูรณ์พลเรือเอกอาคาอินุ ซาคาสึกิกันก่อน พลังของเขาคือผลมากุมากุ ผลปีศาจสายโรเกียที่ทำให้เขาสามารถสร้าง ควบคุม และเปลี่ยนร่างกายเป็นแมกมาได้ดั่งใจนึก ความโหดของมันถูกแสดงให้เห็นแบบจะๆตอนที่เขาระเหยภูเขาน้ำแข็งขนาดยักษ์ให้หายไปในพริบตา หรือทำให้น้ำทะเลเดือดเป็นไอได้ทันทีที่สัมผัส นี่คือพลังทำลายล้างที่เห็นแล้วต้องขนลุก มีประเด็นหนึ่งที่ถูกพูดถึงกันบ่อยมาก ที่ระบุว่าผลมากูมากุมีพลังโจมตีสูงสุด แต่จากการวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาแล้ว นี่อาจเป็นการตีความที่ง่ายเกินไปหน่อยคำแปลที่แม่นยำกว่าคือ ผลปีศาจนี้จัดอยู่ในระดับสูงของผลปีศาจสายโจมตี ซึ่งหมายความว่ามันเป็นหนึ่งในผลที่มีพลังโจมตีสูงสุด แต่ไม่จำเป็นต้องเป็นอันดับหนึ่งเพียงหนึ่งเดียวแน่นอน ณ จุดนี้เราต้องแยกแยะให้ชัดระหว่างพลังโจมตีกับพลังทำลายล้างนะครับ พลังทำลายล้างคือความสามารถในการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง ซึ่งผลกุระกุระของหนวดขาวที่สามารถทำลายโลกได้นั้น ถือเป็นที่สุดในด้านนี้อย่างไม่ต้องสงสัย แต่ในทางกลับกัน พลังโจมตีคือความสามารถในการสร้างบาดแผลฉกรรจ์หรือถึงตายใส่เป้าหมายที่ทนทานมากๆ ซึ่งนี่แหละครับ คือจุดที่ผลมากุมากุโดดเด่นเป็นที่สุด การโจมตีของอาคาอินุอันตรายถึงชีวิตเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการฆ่าเอส ซึ่งเป็นผู้ใช้ผลสายโรเกียเหมือนกัน แสดงให้เห็นถึงพลังท่าที่เหนือกว่า หรือการระเบิดใบหน้าของหนวดขาวหายไปครึ่งหนึ่ง ความสามารถในการสังหารนี่แหละครับ คือแก่นแท้ของพลังและตัวตนของเขา นอกจากนี้มันแทบจะแน่นอนแล้วว่าอาคาอินุได้ปลุกพลังผลปีศาจของตัวเองเรียบร้อยแล้ว หลักฐานที่ชัดเจนที่สุดก็คือ การเปลี่ยนสภาพอากาศของเกาะพังฮาซาดให้กลายเป็นดินแดนแห่งไฟและภูเขาไฟอย่างถาวร หลังจากการต่อสู้ยาวนาน สิบ วันเต็มกับ อาร์ โอ คี ซึ่งมันสอดคล้องกับผลกระทบของการปลุกพลังสายโรเกียบทฤษฎีต่างๆ คาดกันว่าพลังในขั้นปลุกของเขาอาจจะไปถึงขั้นควบคุมแผ่นเปลือกโลก หรือพลังงานความร้อนใต้พิภพได้เลย ซึ่งจะทำให้เขากลายเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติเดินได้ดีๆ นี่เอง แน่นอนว่าอาคาอินุถูกยืนยันแล้วว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญฮาคิเกราะและฮาคิสังเกตในระดับสูง ฮาคิเกราะของเขาแข็งแกร่งพอที่จะป้องกันการโจมตีจากมือระดับผู้บัญชาการของกลุ่มหนวดขาวอย่างวิสตาและมาโก้ได้สบายๆ และตอนที่ปะทะกับหนวดขาวก็เป็นการใช้ฮาคิเข้าซัดกันตรงๆ ความสามารถในการหลบเลี่ยงของเขาอย่างชี้ให้เห็นถึงฮาคิสังเกตระดับสูงที่อาจจะมองเห็นอนาคตได้ด้วยซ้ำ แต่คำถามที่ยังคงเป็นปริศนาและน่าตื่นเต้นที่สุดคือ เขามีฮาคิราชันหรือไม่ ทฤษฎีที่สนับสนุนเรื่องนี้มีน้ำหนักมากนะครับ เขาไต่เต้าขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดของกองทัพเรือ มีความทะเยอทะยานแรงกล้าที่จะกำจัดโจรสลัดให้สิ้นซาก
และกำลังท้าทายอำนาจของเหล่าจักรพรรดิอย่างเปิดเผย แม้กระทั่งอดีตจอมพลเรืออย่างเซนโงคุ ก็ยังเป็นผู้ใช้ฮาคิราชันเลยครับ การมีอยู่ของฮาคิราชัน จึงเป็นตัวแปรสำคัญที่อาจจะเปลี่ยนเกมการต่อสู้ในอนาคตของเขาไปเลยก็ได้
สิ่งที่ทำให้อาคาอินุแตกต่างจากตัวร้ายทั่วไปคือ เขาไม่ได้มองหาความตื่นเต้นจากการต่อสู้ เขาเป็นคนที่มุ่งเน้นผลลัพธ์เท่านั้น เป้าหมายของเขาที่มารีนฟอร์ดไม่ใช่การเอาชนะหนวดขาวในการดวล แต่คือการประหารเอสและฆ่าลูฟี่ เมื่อเขาสามารถจัดการหนวดขาวได้ชั่วคราว เขาก็หันกลับไปไล่ล่าลูฟี่ทันที โดยไม่สนใจจะปิดฉากตำนานด้วยซ้ำ
ทัศนคติแบบนี้ทำให้เขาอันตรายสุดๆ เขาพร้อมใช้ทุกจุดอ่อน ทุกกลอุบาย และจะไม่สู้แบบยุติธรรม ถ้ามีทางชนะที่ง่ายกว่า
นี่แหละที่ทำให้การเจอกับเกียร์ ห้า น่าสนใจ เพราะลูฟี่ที่สู้แบบขี้เล่นและไร้สาระ จะต้องมาเจอกับความจริงจังที่พร้อมจะฆ่าทุกวินาที อาคาอินุจะไม่เล่นด้วยกับพลังตูนฟอส เขาจะพยายามฆ่าลูฟี่ทุกครั้งที่มีโอกาส ทีนี้เรามาดูฝั่งเสียงกลองแห่งการปลดปล่อยกันบ้าง มังกี้ดีลูฟี่และเกียร์ ห้า
การเปิดเผยที่ช็อกที่สุดในประวัติศาสตร์วันพีซก็คือความจริงที่ว่า ผลปีศาจของลูฟี่ไม่ใช่ผลโกมุโกมุ
แต่เป็นผลปีศาจสายโซออนมายาในตำนาน ผลฮิโตะฮิโตะโมเดลนิกะ ผลปีศาจนี้มอบร่างกายอย่างยืดและพลังของเทพพระอาทิตย์นิกะ ซึ่งความสามารถของมันถูกจำกัดด้วยจินตนาการของผู้ใช้เท่านั้น รัฐบาลโลกตามล่าผลนี้มานานกว่า แปดร้อย ปี ก็เพราะพลังที่ไร้สาระและอันตรายสุดๆของมันนี่แหละครับ
เกียร์ ห้า คือร่างปลุกพลังของผลปีศาจนี้ ซึ่งมอบความสามารถแบบตูนฟอสให้กับลูฟี่ เขาสามารถเปลี่ยนร่างกายตัวเองและสิ่งรอบข้าง ได้เหมือนทุกอย่างทำมาจากยาง ท้าทายกฎฟิสิกส์เหมือนในการ์ตูน ไม่ว่าจะเป็นการคว้าจับสายฟ้า การวิ่งบนอากาศ หรือเปลี่ยนพื้นดินให้เป็นแทรมโพลีนเพื่อดีดการโจมตีกลับไป พลังนี้ถูกอธิบายว่าเป็นการมอบอิสรภาพขั้นสุดท้ายให้กับเขา และที่สำคัญคือมันสร้างเสียงหัวเราะ ลูฟี่มักจะหัวเราะอย่างควบคุมไม่ได้ตอนใช้พลังนี้ ซึ่งมันเชื่อมโยงโดยตรงกับตำนานของจอยบอย แม้ว่าเกียร์ ห้า จะสุดยอดแค่ไหน แต่สิ่งสำคัญที่ต้องย้ำคือ ชัยชนะของลูฟี่เหนือไคโดนั้น เกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเขาเชี่ยวชาญฮาคิในระดับสูงสุด โดยเฉพาะการผสานฮาคิราชันเข้ากับการโจมตี นี่คือพลังที่ทำให้เขาสามารถสร้างความเสียหายอย่างแท้จริงแก่สิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกได้ เกียร์ ห้า ทำให้ลูฟี่สามารถผสานฮาคิเกราะและฮาคิราชันเข้าด้วยกันได้อย่างสมบูรณ์แบบท่าไม้ตายสุดท้ายของเขาคือหมัดขนาดยักษ์เท่าเกาะโอนิกาชิมะที่อัดแน่นไปด้วยฮาคิขั้นสูงทั้งสองรูปแบบ ซึ่งเป็นพลังที่ใช้โค่นล้มไคโดในที่สุด แต่แน่นอนว่าเกียร์ ห้า ก็มีจุดอ่อนที่สำคัญเช่นกันครับ อย่างแรกคือการใช้พละกำลังมหาศาล มันเผาผลาญพลังงานในระดับที่สูงมาก จนลูฟี่แก่ลงอย่างรวดเร็ว และหมดแรงหลังใช้งานแค่ช่วงสั้นๆ ต้องอาศัยเสียงกลองแห่งการปลดปล่อยจากหัวใจเพื่อกระตุ้นพลังขึ้นมาใหม่ อย่างที่สองคือการขาดสมาธิและความขี้เล่น เขาจะหลงไปกับความสนุกของการต่อสู้ ซึ่งอาจสร้างช่องโหว่ให้ศัตรูที่เลือดเย็นอย่างอาคาอินุเจาะเข้ามาได้ง่าย ๆ เหมือนตอนสู้กับคิซารุที่โซโรต้องตะโกนเตือนให้เขามีสมาธิ พลังของเกียร์ ห้า มันเป็นพลังในระดับแนวคิดมากกว่าแค่พลังกายภาพ มันไม่ได้แค่ทำให้ลูฟี่แกร่งขึ้น แต่มันเปลี่ยนกฎของการต่อสู้ มันบังคับใช้ตรรกะแบบการ์ตูนกับความเป็นจริง ตอนที่ไคโดใช้โบโรเบรธ ลูฟี่ไม่ได้เอาชนะด้วยธาตุที่เหนือกว่า แต่เขาเปลี่ยนพื้นดินให้เป็นยางแล้วดีดมันกลับไป นี่คือการแก้ทางเชิงแนวคิด ไม่ใช่ทางกายภาพ คำถามในการต่อสู้กับอาคาอินุจึงไม่ใช่แค่ ยางจะทนแมกมาได้ไหม แต่เป็นแมกมาของอาคาอินุจะยังทำงานตามกฎเดิมได้หรือไม่ เมื่อลูฟี่บังคับใช้ตรรกะการ์ตูนในสนามรบแล้ว นี่แหละครับ คือสุดยอดการปะทะกันของแนวคิด ความอันตรายถึงชีวิตอันสมบูรณ์ของอาคาอินุปะทะอิสรภาพ ความไร้สาระอันสมบูรณ์ของลูฟี่ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่ายังไงกันบ้าง ระหว่างเทพนิกะ กับพลังโจมตีสูงสุดของอาคาอินุ ใครคือผู้ชนะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการผจญภัย และเรื่องราวสุด Exclusive จากโลก One Piece ครับ และถ้าอยากสนับสนุนเพิ่มเติม สามารถกด Super Thanks ให้เราได้นะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนครับ